เดี๋ยวเรานวดให้นะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
ไม่ต้องหนีเธอจะไปไหนหยุดเดี๋ยวนี้
หนูไม่รู้นะคะพอดีหนูเพิ่งมาใหม่อะค่ะ
มาใหม่เดี๋ยวเธอไปเรียนแบบเขาได้ยังไงฮะไปนั่งรวมกันอยู่นี่เลย
มาเร็วมารอด้วย
อะไรเนี่ย เดี๋ยวอันนี้สระน้ำโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
เออขึ้นมาขึ้นมา
เอ้าไหนบอกว่าปิดปรับปรุงอ่ะ
ก็แอบเข้ามาไง
ไม่ใช่คือนึกว่ามัน โอ้โห
โอ้ยอึ้งอะไรล่ะสวยใช่ไหม
เปล่าเมื่อวานยังเห็นน้ำมันยังเน่าอยู่เลยอ่ะ
ก็เขาปรับปรุงใหม่แล้วไง
วันเดียวเลยนะ
ใช
ช่างเก่งเกินไปละ
่ จะพามานั่งชิวมานั่งเลย
เอ้ย ยอมแพ้นี่เลยละกัน
ไม่ว่าหรอไม่ว่า
กลัวทำไมระดับนี้ละ
ใช่
เออ
โอ้ยร้อนฮอตมากโอ้โห I'm so hot
ร้อนใช่ไหมโดดน้ำดิ
yeah
ครูขาหนูได้ยินเสียงใครไม่รู้อะค่ะ บริเวณสระว่ายน้ำอะค่ะ
ข้างหลังโรงเรียนน่ะเหรอ
ค่ะ
เออครูก็ได้ยินแว่วๆนะเสียงใครอ่ะใครไปเล่นน้ำหรอ
คล้ายๆเสียงผู้ชายเลยนะคะ
มันไม่ถึงเวลาเล่นนะ ไปดูกันไหม
ไปค่ะ
ไป
เออไม่รู้สึกมันเมื่อยคอเมื่อยขาว่ะ
ไม่มาเดี๋ยวเรานวดให้นะ มาเดี๋ยวเรานวดให้นะ
โอ้โห
โอ้ยขึ้นมานั่งดีๆดิ
เออโอ้โห อันนี้หมอนวดเหรอครับ
ใช่จ้า
อ๋อผมปวดแถวสะบักแถวบ่าเนี่ยครับช่วยนวดหน่อย
อ๋อได้จ้า โอ้ยเดี๋ยวฉันนวดให้เองเธอนวดไม่เป็นหรอก
โอ้ยเดี๋ยวนวดเอง
เออ
ฉันนวดเอง
นั่นมันนายหยกแล้วก็มาลีแล้วก็นางสาวใหม่ไม่ใช่หรอ
เฮ้ย ตอนนั้นหนูเคยเห็นพี่มาลีพี่ใหม่ควงแขนพี่หยกนะคะ
ดูสินะมันนั่งนวดให้กันด้วยนี่มันมาทำอะไรประเจิดประเจ้อในโรงเรียนเนี่ย
โอ้เกินไปแล้วมั้งคะเนี่ย
นั่นน่ะสิเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยดูสิ
ครูขาแต่มันแปลกๆนะคะ ประตูเนี่ยปิดแล้วเขาเข้ามาได้ยังไง
ก็นั่นน่ะสิ อ๋อครูลืมไปหลังโรงเรียนมันมีอีกประตูนึงสงสัยแอบเข้าหลังประตูโรงเรียนกันแน่เลยเนี่ย
โอ้โหร้ายกาจ
ไม่ได้แล้วปะครูต้องไปจัดการแล้วผิดระเบียบมากไป
ไปค่ะ
นี่พวกเธอ
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
ไม่ต้องหนี
หยุดเลย
กลับมาเดี๋ยวนี้นายก
ทำไมเลยครับ
กลับมาเธอกลับมาเดี๋ยวนี้
บ๊ายบายวาย
จะหนีฉันอีกเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
โอ้ยเจ็บหลังครู
ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ผมไม่ได้ทำทุกข์อะไรเลยครูทำทุกข์ให้ผมอย่างเดียวเลยเนี่ย
ขึ้นมา ฉันบอกให้เธอขึ้นมา
โอ้ยแล้วคือไปครูก็บิดหูผมอีกอ่ะ
ขึ้นมา
โอ้ย เฮ้ย
มามามาฉันช่วยฉันช่วยขึ้นมา
มา โอ้ย
นายกจะแสบของโรงเรียน
โอ้ผมไม่ได้เป็นคนชวนนะครูนั่นไง
ไป ไป ไป
มานี่เลยค่ะ
มา นี่นั่งลงรอ
โอ้ ย
พวกเธอสองคนอยู่ตรงนี้นะฉันจะไปตามมาลีก่อนนางสาวมาลีนี่คนหนึ่ง มาลีเธอจะไปไหน เธอจะไปไหนหยุดเดี๋ยวนี้
หนูไม่รู้นะคะพอดีหนูเพิ่งมาใหม่อะค่ะ
มาใหม่แต่เธอไปเรียนแบบเขาได้ยังไงฮะ
ก็เขาชวนหนูมาค่ะ
ไปเลยเธอนี่เด็กใหม่จะแสบนะนั่งรวมกันอยู่นี่เลย
เฮ้ย
เนี่ยหาวหาวหาวเนี่ย
โอ้โหครูผมหาวไม่ได้เออ
เวลาเนี้ยง่วงนอนเวลาเรียนง่วงนอนแล้วก็หนีออกมานอกโรงเรียนกันเนี่ย อ้าวยอมรับมาเลยใครเป็นหัวโจกมารีเธอเด็กใหม่เนี่ย
ไม่ใช่นะคะ
พูดมาสิ
พอดีใหม่ชวนนะคะใหม่ชวนนะคะ
อ้าว อ้าว
เราขอโทษนะใหม่
หนูเองค่ะครูก็หนูเห็นว่ามันเข้ามาได้หนูก็เลยเข้ามาพามารีเด็กใหม่มาดูสระว่ายน้ำอะค่ะมาทัวร์โรงเรียนอะครูแล้วแต่ว่าหนูก็เลทวิชาครูไปนิดเดียวเอง
เธอมาฉันไม่เท่าไหร่นะเธอมานั่งนวดให้นายกทำไม มันไม่ดีเธอเป็นผู้หญิงกันนะเธอสองคนเนี่ยฮะ มานวดให้ทำไม
คอผมปวดอ่ะคอผมปวดอ่ะ
ก็หยกมันหล่อค่ะก็หยกมันหล่อค่ะ
หล่อเหรอเนี่ย
ค่ะคุณครู น้องใหม่เนาะ
ส่วนไหนหล่อส่วนไหนหล่อพวกเธอนี่มีตากันไหมเนี่ยเอาตามาก็
โอ้ครูก็ดูถูกผมไปอ่ะ
ต้องเลยเอาอย่างนี้สุดท้ายพวกเธอนะโดนหักคะแนนใช่ไหมเกลลี่
ใช่ค่ะ
หนูเพิ่งมาใหม่นะคะคุณครู
เธอก็ต้องโดนด้วยส่วนเกลลี่ครูจะให้คะแนนเพิ่มอีก50 คะแนน
นี่เกลลี่ฟ้องครูเหรอ
โอ้
ไม่ได้ฟ้อง
ไม่เลยนะคะเกลลี่ฟ้องแน่เลยใหม่จัดการเลย
ใช่
ไปเลยพวกเธอรีบเข้าห้องเรียนเดี๋ยวนี้ โอ้
โอ้
ย
ยปิดเทอมได้มาเรียนซัมเมอร์อีกโอ้
ไปในหยกเธอนี่เธอเนี่ยตัวร้าย
ย อ้าวอ้า
ไป ไปไป
วครูยัดผิด